รายการผจญภัยไร้พรมแดนเป็นรายการที่เหมาะสมกับผู้ชมทุกวัย ร่วมผจญภัยโดย New Camry และ Camry Extremo สัมผัสใหม่แห่งความภาคภูมิ เราภูมิใจการบินไทยของเรา คุณผู้ชมคะขณะนี้ติ๊กอยู่ที่เมืองเล็กๆแห่งหนึ่งในเขตฟรังเคนของประเทศเยอรมนีค่ะหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่าเขตฟรังโคเนียฟรังเคนนั้นเป็นเขตปกครองทางเหนือสุดของรัฐบาวาเรียเป็นรัฐที่มีขนาดใหญ่ของประเทศเยอรมนีและเมืองเล็กๆน่ารักเมืองนี้ก็มีชื่อว่า Iphofen ค่ะ คุณผู้ชมคะที่เยอรมนีนี่ไม่ว่าจะเดินไปหมู่บ้านไหน อำเภอไหนตำบลไหนนะคะมันจะสวยงามไปหมดเลยค่ะภาพที่ออกมาก็จะดูแล้วมีสีสันเหมือนกับสีลูกกวาดค่ะสีอิฐสีเหลืองอ่อนเหลืองเข้มสีมัสตาร์ดสีแอปเปิ้ลสีลูกพีชสีเทาสีโอ้ยสารพัดแล้วอาคารบ้านเรือนนะคะมันสวยงามไปหมดในระยะทางที่ห่างกันไม่ไกล ติ๊กจะเรียนว่า ความภาคภูมิใจของ Iphofen หรือว่า อีโพฟเนี่ยเขามีอะไรบ้าง โดยปกติแล้วบางพื้นที่บางเมืองเขาก็จะมีจุดขายของเขาคือจุดขายสำหรับนักท่องเที่ยวแต่จุดขายของที่ อีโพฟนี้คืออะไรคะ ที่นี่เขามีลักษณะภูมิประเทศและภูมิอากาศที่ดียอดเยี่ยมสามารถปลูกองุ่นเป็นองุ่นที่เป็นพันธุ์ดีและก็ได้องุ่นที่คุณภาพดีเอามาผลิตเป็นเครื่องดื่มดังนั้นที่นี่เขาจะมีชื่อทางด้านองุ่นคุณภาพดีในการผลิตเครื่องดื่มคุณภาพดีค่ะเนื่องจากภูเขาที่เขาใช้สำหรับปลูกองุ่นเนี่ยนะคะจะหันหน้าไปทางฝั่งตะวันออกจะได้รับแสงจากดวงอาทิตย์มากกว่าอีกฝั่งหนึ่งดังนั้นผลผลิตที่ได้มาก็จะมีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็จะมีคุณภาพที่ดีกว่าและเมือง Iphofen ก็ตั้งอยู่ตรงบริเวณเชิงของภูเขาชวานแบกคำว่าชวานก็มาจากคำว่าหงสวอนแบกก็คือภูเขานั่นเองนะคะอันนี้คือที่ตั้งของ บริเวณของเมืองนี้ สิ่งที่หนึ่งผ่านไปแล้วค่ะ สิ่งที่สองคืออะไรคะ สิ่งที่สองก็คือป่าไม้ที่นี่มีชื่อเสียงมากเลยสำหรับการปลูกป่าเพื่อทำการค้าค่ะ เป็นอันดับที่2รองมาจากประเทศฟินแลนด์นะคะ ส่วนอันดับที่3ของเขาก็คืออุตสาหกรรมการทำยิปซัมนั่นเองค่ะ อุตสาหกรรมการทำยิปซัมเนี่ยได้มารุ่งเรืองและได้ค้นพบช่วงประมาณศตวรรษที่ 19 นี่เองค่ะ แต่ก่อนหน้านั้นคือสิ่งที่นำรายได้เข้ามากให้เขามากๆ ก็คือผลผลิตจากองุ่น แต่ต่อมาก็ได้มีการเกิดโรคระบาดของพืช เมื่อเกิดโรคระบาดของพืช ผลผลิตทางองุ่นไม่ดีเท่าไหร่แล้วนะคะ ก็โชคช่วยค่ะ สามารถค้นพบยิปซัมขึ้นมาเป็นการสร้างรายได้ให้กับเมืองนี้ ผู้ชมคะโดยปกติแล้วนะคะ ในยุค เขาเรียกว่ายุคโรมันดีกว่า อาณาจักรโรมันเรืองอำนาจนะคะ ไม่ว่าแผ่นดินตรงไหนก็เป็นของโรมันไปหมดเลย เขาตีแผ่ขยายไปทางตะวันออก ไปจนกระทั่งถึงตุรกีนะคะ ทางฝั่งตะวันตกก็นู่นไปจนสุดแผ่นดินของผืนแผ่นดินใหญ่ของยุโรป จนกระทั่งสเปนนู่นเลย แล้วก็ลงมาทางที่แอฟริกาทางตอนเหนืออีกด้วยค่ะ ไม่ว่าที่ไหนก็จะเป็นอาณาจักรของโรมันไปหมด แต่เนื่องจากว่ามันมีขนาดใหญ่มาก ใครจะปกครองให้ เขาเรียกว่าให้ละเอียดถี่ถ้วน มันก็คงจะต้องลอดสายตาลอดหูลอดอะไรไปบ้าง ในพื้นที่ที่ห่างไกลก็จะมีคนที่อยากจะตั้งตัวเป็นใหญ่นะคะ ก็จะฟอร์มตั้งตัวของกลุ่มตัวเองขึ้นมา พยายามที่จะ ยึดอำนาจคืน ออกเป็นอิสระจากโรมันเป็นเมืองของตัวเอง ดังนั้นในแต่ละพื้นที่เนี่ยเขาก็จะมีการสร้างกำแพงของตัวเองตั้งเมืองเล็กๆของตัวเองขึ้นมา และในแต่ละเมืองเนี่ยก็จะเป็นการสร้าง เขาเรียกว่าสร้างกำแพงเมือง2ชั้นค่ะ จะมีชั้นในและชั้นนอก ชั้นนอกนี่ก็จะเป็นแบบหนาแน่นมากเลยนะคะ ถ้าสมมุติศัตรูเนี่ยผ่านลอดกำแพงชั้นนอกมาได้ ก็จะต้องเหลือกำแพงชั้นในอีกอันหนึ่ง คราวนี้คุณผู้ชมเราลองมาดูนี่ค่ะ กำแพงชั้นนอกอันนี้นะคะ เขาใช้ทำซุ้มประตูขนาดใหญ่ บานประตูขนาดใหญ่มาก เพราะว่าเอารถม้าเข้ามานะคะ ก็จะเปิดประตูขนาดใหญ่อย่างนี้เป็นต้น และบริเวณที่กำแพงนี้ก็ไม่ให้เสียประโยชน์ค่ะ ก็จะทำเป็นอาคารขึ้นมาสำหรับให้ทหารคอยมาเฝ้าประจำการ คอยสอดส่องดูแลว่าจะมีใครข้าศึกมาจากที่ไหนบ้างหรือเปล่านะคะ ด้านบนนี้และวิธีการคุณผู้ชมดูนะคะ ตรงบริเวณพื้นด้านบนสุดนั้นเขาทำมาจากล้อเกวียนค่ะ ล้อเกวียนแล้วก็วางแบนลงไปเป็นครึ่งวงกลมของล้อเกวียนที่จะออกมาครึ่งวงกลมทางด้านหน้านี้นะคะล้อเกวียนสมัยก่อนใหญ่มาก เพราะว่าเขาใช้บรรทุกพวก ข้าวของมากมายศาสตราวุธในการมาออกทัพสงครามนะคะ อันนี้คือประตูค่ะ ประตูก็จะมี2แบบนะคะ เป็นประตูบานใหญ่มหึมาเลย2บาน ในขณะเดียวกันเนี่ยโดยปกติแล้วถ้า ในยามที่บ้านเมืองสงบเขาก็เปิดไว้อย่างเงี้ยคนก็เดินทางเข้าออกไปมาหาสู่กัน แต่ถ้าในยามบ้านเมืองไม่สงบเขาก็ปิดประตูใหญ่ เวลาใครจะเข้าจะออกก็เปิดประตูเล็กเขาเรียกว่าประตูหมาให้เข้า การที่ประตูเล็กขนาดนี้มันเล็กมาก การจะเข้ามาก็ต้องค่อยๆคลานเข้ามา เขาก็จะรู้ได้เลยว่าคนนี้เนี่ยใช่พวกตัวเองไหม หรือว่าเป็นคนแปลกหน้า เป็นไส้ศึกเป็นอะไรเข้ามา พอคลานเข้ามาปุ๊บ พอรู้ตัวว่าอ่ะหน้านี้ไม่ใช่แล้ว เขาก็สับหัวเลยค่ะจากด้านใน อุ้ยน่ากลัวมากเลยค่ะ สนับสนุนรายการโดย เลือกโตโยต้าถูกใจแน่นอน คุณผู้ชมทราบหรือไม่ว่าเมือง Iphofen นี้ได้ถูกกล่าวถึงในหน้าประวัติศาสตร์ครั้งแรก และถูกบันทึกเอาไว้ว่ามีเมืองเมืองนี้ตั้งอยู่ตั้งแต่ปีคริสตศักราช 741 นับรวมจนกระทั่งถึงปัจจุบัน เมืองนี้มีอายุถึง 1,274 ปี เป็นอย่างน้อยแล้วค่ะคุณผู้ชม ถ้าเกิดสมมุติเขาเห็นว่ามีข้าศึกมาจริงๆนะคะ มีศัตรูเดินทางมาเพื่อที่จะแบบเอาหอกเอาดาบมาแล้วจะมาจัดการกับที่นี่ พอเดินทางเข้ามาถึงตรงนี้ปุ๊บคุณผู้ชมเห็นไหมคะมีช่องด้านบน เป็นช่องโบลงมา อันนั้นเขาจะต้มน้ำมันให้เดือดให้ร้อนนะคะ แล้วเสร็จแล้วพอมาถึงตรงนี้กำลังจะพังประตูเข้าไป เอาเสียมเอาชะแลงเอาอะไรเนี่ยทุบประตูเข้าไปเขาก็ราดน้ำมันร้อนเดือดๆเนี่ยราดลงมาใส่หัวคิดดูสิคะว่าจะเหลือเหรอคะไม่ว่าจะเป็นน้ำมันร้อนๆไม่ว่าจะเป็นทรายคั่วร้อนๆโอ๊ยทุกอย่างมันสามารถที่จะฆ่าชีวิตได้ทั้งนั้นเลยค่ะ อันนี้คือ สิ่งที่กำหนดให้ทุกชีวิตต้องต่อสู้ดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดของตัวเอง การจะก่อตั้งอาณาจักรแต่ละอาณาจักรมันไม่ใช่เรื่องง่าย มันต้องใช้ความกล้าหาญความเด็ดเดี่ยวการเสียสละของบรรพชนในยุคก่อนๆนั้น เพื่อที่จะรวบรวมเป็นผืนแผ่นดินของแต่ละชนชาติในปัจจุบัน ดังนั้นในแต่ละชนชาติก็จะต้องมีความหวงแหนในความเป็นผืนแผ่นดินของตัวเอง ในขณะเดียวกันก็จะต้องเข้าใจว่าบนโลกใบนี้มันไม่มีอาณาเขตอะไร ทุกคนก็ล้วนแต่เป็นมนุษยชาติด้วยกันทั้งนั้น เราทุกคนก็ไม่ได้มาจาก ถ้าสืบเชื้อสายไปแล้วย้อนหลังกลับไปมันก็มาจากถิ่นที่เดียวกันทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วก็ค่อยๆแตกสายออกไป สงครามไม่ว่าจะเป็นสงครามในยุคไหนในสมัยไหนลังแต่จะนำมาซึ่งความสูญเสีย ความน่าสลดหดหู่ใจ และไม่สามารถที่จะเรียกกลับคืนมาได้ ในภาวะสงครามไม่มีคำว่าปราณี นั่นคือคำว่าสงคราม เราหลีกเลี่ยงอย่าให้เกิดสงครามจะดีกว่าค่ะ ใกล้ๆกับเมือง Iphofen นี้มีโรงงานผลิตขนมเจลลี่ที่ขึ้นชื่อเป็นที่ชื่นชอบของเด็กๆและผู้ใหญ่ทั่วโลกที่นี่เป็นต้นกำเนิดของเจลลี่แสนอร่อยสีสันสดใสคุณผู้ชมหลายท่านก็คงจะเคยเห็นหรืออาจจะเคยรับประทานเจลลี่รูปหมีแบบนี้กันมาแล้วเดี๋ยวติ๊กจะเล่าให้ฟังค่ะว่าเจลลี่รูปหมีนี้มีประวัติความเป็นมาอย่างไร
คนสมัยเยอรมันหลังสงครามนะครับ
สงครามโลกครั้งที่สองใช่ไหมคะ
ครั้งที่สองนะครั้งที่สองตอนที่ฮิตเลอร์แพ้สงครามก็พอต้องจ่ายค่าปฏิกรณ์สงครามให้ชาติต่างๆก็เลยจำเป็นต้องหาสิ่งของที่ยากจนคนยากจนมาก
มันยากจนใช่ไหมตอนนั้น พอแพ้สงครามแบบคือสงค็รามเนี่ยนำมาซึ่งความยากลำบากอยู่แล้ว
ก ครับใช่ใช่
สิ้นเนื้อประดาตัวทุกอย่างโดนบอมบ้านช่องถูกทำลายและหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเป็นฝ่ายที่แพ้สงครามยิ่งหนักใหญ่เลยค่ะเหมือนแพ้คดีความอะค่ะต้องไปจ่ายเงินให้เขาทั้งหมดเลย
ครับ
ก็เลยยากลำบาก
ยังตอนนี้ก็ยังจ่ายอยู่
ยังจ่ายอยู่เนาะ
เยอรมันยังจ่ายอยู่ให้
ภาษีทุกบาททุกสตางค์ที่เอาไปนี่
ครับ ครับก็คิดส่วนหนึ่งเป็นภาษีปฏิกรณ์สงครามเขาเรียก
ด้วยและอันนี้เกิดขึ้นมาในยุคนั้นเลยใช่ไหมคะ
ยุคยากเข็ญนะครับเพราะเขาก็เอา
เนื่องจาก
หางานให้คนทำรัฐบาลก็
เพื่อได้มีเงินมีรายได้
ได้มีเงินทองมาจับจ่ายแล้วก็เสียภาษีให้เขา
ทุกความยากลำบากทำให้คนเราต้องดิ้นรนต่อสู้เพื่อความอยู่รอด ถ้าไม่มีความยากลำบาก หลายๆสิ่งหลายๆธุรกิจก็คงจะไม่เกิดขึ้นนะ เมืองเล็กที่หมายถัดไปที่ติ๊กจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวนั้นอยู่ติดกับแม่น้ำไมน์ที่ติ๊กกำลังยืนอยู่นี่ละค่ะเป็นเมืองขนาดเล็กกระทัดรัดสวยงามและมีประวัติศาสตร์ยาวนานเมืองนี้มีชื่อเรียกว่าเมืองซูสเฟลเป็นเมืองที่เขาว่ากันว่าเป็นต้นกำเนิดนิทานเรื่องราพันเซลเดี๋ยวติ๊กจะพาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศด้านในแล้วก็พาไปดูหอคอยที่เจ้าหญิงได้ถูกจับขังเอาไว้และต้องปล่อยผมยาวลงมาให้แม่มดใจร้ายปีนขึ้นไปค่ะหน้าตาจะเป็นอย่างไรจะเหมือนกับในจินตนาการของเด็กๆหรือไม่เราเข้าไปชมด้านในกันค่ะ คุณผู้ชมคะเมื่อเดินทางมาถึงแคว้นบาเยิร์นหรือว่าบาวาเรียของประเทศเยอรมนีในหลายๆหมู่บ้านหลายๆพื้นที่ผู้ชมอาจจะสังเกตเห็นว่าลักษณะของสถาปัตยกรรมที่เขาสร้างทำไมถึงมีแหลมๆครอบๆลงมาเหมือนกับหออันนี้นะคะติ๊กเรียกว่าเป็นหัวไก่ค่ะคุณผู้ชมคะเหมือนแม่ไก่มากเลยข้างหน้าก็เป็นหน้าของไก่เป็นหัวไก่แล้วมีตาไก่อยู่สองตาข้างบนเป็นหงอนไก่ ซึ่งมันน่าสงสัยว่าทำไมเขาถึงคิดแบบนั้นทำไมถึงไม่ปลูกแบบอื่นมุงหลังคาตื้นๆความก็คือว่าเมื่อยุคที่สมัยการก่อร่างสร้างเมืองนี้ในปี 1200 เศษๆตอนนั้นเขาได้ค้นพบว่าที่นี่มีองุ่นพันธุ์ดีเหมาะสำหรับการทำน้ำองุ่นหลากหลายชนิดและคนที่มีความชำนาญในด้านการทำน้ำองุ่นปลูกองุ่นก็คือคนที่อยู่ในแคว้นเอลซัสของประเทศฝรั่งเศสเขาก็เลยได้นำคนเหล่านั้นเนี่ยนะคะเดินทางเข้ามาเพื่อที่จะทำองุ่นให้กับพื้นที่นี้แล้วเสร็จแล้วก็ตั้งถิ่นฐานให้อยู่ที่ ตรงนี้ค่ะหมู่บ้านนี้นะคะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะมีการแยกว่าอาชีพแบบนี้เป็นคนแรงงานก็ต้องให้ไปอยู่หมู่บ้านนั้นจัดให้เป็นพื้นที่พื้นทางเหมือนกับการวาง เขาเรียกว่าเราวางผังเมืองไว้เลยค่ะแล้วคนพวกนั้นเนี่ยเขาก็เอาสถาปัตยกรรมศิลปะการสร้างบ้านเรือนแบบนี้มาสร้างบ้านเรือนของตัวเองที่ตั้งอยู่ตรงหมู่บ้านการทำผลิตภัณฑ์จากองุ่นค่ะ โอ้โห เห็นเมืองเล็กๆอย่างนี้แต่ช่างมีเสน่ห์เหลือเกินทุกตรอกซอกซอยกระเบื้องทุกแผ่นประตูเสาไม้ล้วนแล้วแต่มีเรื่องเล่าน่าประทับใจจริงๆค่ะสัปดาห์หน้าติ๊กจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนและจะมีความรู้อะไรมาฝากต้องติดตามกันนะคะทุกคืนวันพฤหัสบดีเวลา 20:20 น.ทางททบ 5 ค่ะคุณผู้ชมสามารถชมรายการย้อนหลังได้ทางแอปพลิเคชันทีวีไทยแลนด์หรือกดไลค์ที่หน้าแฟนเพจ search คำว่าผจญภัยไร้พรมแดนทาง Facebook รายการวันนี้ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะคะช่วงหน้าติ๊กมีกิจกรรมดีๆเพื่อสังคมมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ สนับสนุนรายการโดย Oasis Spa สปาสุดหรูในบรรยากาศเขียวขจีกลางใจเมือง คาเมล่า Two Way Powder Bright เนียนสวยกระจ่างใส คุณภาพยอดนิยมที่ครองใจวงการบันเทิง ช่วงเที่ยวตามป้ายใส่ใจสิ่งแวดล้อมกับโตโยต้า เที่ยวตามป้ายใส่ใจสิ่งแวดล้อมกับโตโยต้าในวันนี้ ติ๊กและสมาชิกผจญภัยมั่นใจกับคาเมล่าก็ได้ฤกษ์ออกเดินทางไปทำกิจกรรมสร้างสรรค์สังคมกันอีกครั้งในชื่อตอนที่ว่า Camera Adventure at สระแก้วค่ะครั้งนี้ติ๊กและสมาชิกจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียงตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนวังสีทองอำเภอวังสมบูรณ์จังหวัดสระแก้วค่ะเด็กนักเรียนที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนวังสีทองส่วนใหญ่เป็นลูกหลานเกษตรกรเด็กๆเหล่านี้ก็คือกระดูกสันหลังของชาติในอนาคตดังนั้นจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่พวกเขาควรจะได้เรียนรู้การทำการเกษตรที่ยั่งยืนลดการใช้สารเคมีและรู้จักความพอเพียงสามารถพึ่งพาตนเองได้ น้องๆมายืนรอรับพร้อมกับคุณครูค่ะที่นี่เราจะทำอะไรกันเราจะไปทำห้องเรียนธรรมชาติให้กับน้องๆกันค่ะเดี๋ยวติดตามชมเลยค่ะ
ผมนายกฤษณพันธ์เดชครุฑนะครับในอำเภอวังสมบูรณ์ นะครับแล้วก็ ร่วมด้วยท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะฮะท่านนายก องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็ หัวหน้าส่วนราชการนะครับมีความรู้สึกดีใจนะครับที่วันนี้เนี่ยมีผู้ใหญ่ใจดีนะครับเดินทางมาไกลนะฮะมาจากกรุงเทพมหานครอำเภอวังสมบูรณ์ยินดีต้อนรับครับสวัสดีครับ
รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสมีส่วนสนับสนุน ในการสร้างห้องเรียนเกษตรอินทรีย์ วิถีพอเพียง ให้กับโรงเรียนตชด.วังสีทอง ดังพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ 4 ธันวาคม 2541 ในเรื่องความพอเพียง และการรู้จักพึ่งพาตนเองที่ไม่เคยล้าสมัยเลย ความว่าเราไม่ควรให้ปลาแก่เขา แต่ควรจะให้เบ็ดตกปลา และสอนให้เขารู้จักวิธีการตกปลาจะดีกว่า
และในวันนี้ครอบครัวคาเมล่าของเรานะคะ มาร่วมกิจกรรมในการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นให้กับเด็กนักเรียนที่นี่ โดยมีส่วนร่วมนะคะในการทำกิจการหลาย ๆ อย่างเลยค่ะ เพื่ออยู่ในส่วนของโครงการอาหารกลางวันของเด็กนักเรียนนะคะ นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีอาคารด้านนี้ค่ะ ซึ่งเป็นห้องเรียนธรรมชาตินะคะ ที่ทางครอบครัวคาเมล่าของเราได้จัดสร้างขึ้นเพื่อน้องๆ เด็กนักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนวังสีทองค่ะ สมัยก่อนตอนที่ยังไม่มีห้องเรียนอันนี้นั่งเรียนกันที่ไหนคะ ใต้ร่มไม้ค่ะคุณผู้ชมคะแต่ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ ไม่ว่าฝนจะตกหรือแดดจะออก น้องก็จะสามารถเรียนรู้การทำปุ๋ยหมัก การปลูกผักได้จากที่นี่ค่ะ ดีใจไหมคะ ดีใจ อันนี้เป็นการทำเล้าค่ะเล้าเป็ดเล้าไก่นะคะ ให้กับเด็กนักเรียน ซึ่ง โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนวังสีทองอันนี้ก็ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระองค์ท่านก็ได้ทรงเป็นองค์อุปถัมภ์ในโครงการของอาหารกลางวันให้กับเด็กนักเรียนนะคะ พระราชทานแนวทางมาว่าควรจะ ทำสิ่งใดเพื่อที่จะให้มีดอกออกผลใช้รับประทานกันในอนาคต อย่าง ไม่ใช่ว่าให้อาหารมาครั้งเดียวแล้วก็หมดไป ดังนั้นจึงได้เกิดโครงการของการปลูกผัก แล้วก็ การเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เพื่อไว้บริโภคไข่ค่ะ ดีมากๆเลยอะค่ะ คือติ๊กเห็นแล้วติ๊กก็รู้สึกดีใจว่าอ๋อมีโครงการในการสอนให้เด็กๆ กลับมาพัฒนาชุมชนของตัวเอง เรียนรู้วิถีเกษตรกรรม
ครับ
ซึ่งในชุมชนก็ทำอย่างนั้นอยู่แล้วไม่ลืม
ครับผม ไม่รู้
รากเหง้าของตัวเองแล้วกลับมาฟื้นฟู
ครับผม ครับ
แล้วยิ่งดีใจใหญ่เลยค่ะคุณผู้ชมคะปัจจุบันนะคะ ให้ความสำคัญกับเกษตรอินทรีย์ค่ะ ซึ่งเกษตรอินทรีย์เนี่ยจะทำให้อาหารที่เราบริโภคเข้าไป สิ่งแวดล้อมของเราเนี่ยนะคะ ไม่เป็นพิษ เราบริโภคอะไรเข้าไป เราก็สุขภาพดี แล้วอากาศที่เราหายใจก็ไม่เป็นพิษทำให้ชุมชน
อยู่
อยู่ดีมีสุข
มีสู่ตามนโยบายของอำเภอนะครับที่ว่า
คน ค่ะ
4D นะครับ
อ๋อมีดีอะไรบ้างนะคะ
ก็มีคนดีครับ
คนดีค่ะ
สุขภาพดีนะครับ
สุขภาพดีค่ะ
แล้วก็รายได้ดี
รายได้ดี
แล้วก็สิ่งแวดล้อมดี